สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ เดือนที่แล้วโบไม่ได้ทำนะแต่ว่าก็ใช้ในสิ่งที่เดิมๆแล้วก็มีบางสิ่งที่ลองใหม่บ้างนะคะ เอาล่ะวันนี้มีอะไรที่จะมาแชร์ก็มีหลายๆอย่างเลยนะคะ ทั้งเป็นพวกสกินแคร์เครื่องสำอางแล้วก็จะมีไลฟ์สไตล์นะคะ ที่เยอรมันตอนนี้ก็อากาศร้อนนะคะ ประมาณ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด องศาบางวันเกือบ สี่สิบ โบก็แบบโอ้โหร้อนมากๆเท่าๆกับบ้านเราเลยนะคะ ตอนนี้เข้าใจเลยว่าอารมณ์คนที่อยู่เมืองไทยเป็นยังไงนะว่ามันร้อนอบอ้าวนะคะ ที่นี่ถ้าบางบ้านเขาไม่มีแอร์นะคะ ก็ จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าปิดที่กันแสงแดดนะลงมาแล้วก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูแบบเย็นขึ้นนิดนึงนะคะ มาแชร์สกินแคร์มีสามตัวนะคะ มาดูส่วนของ เกี่ยวกับผิวกายดีกว่าเป็นโลชั่นนะ โลชั่นนะคะจะเป็นของ The Body Shop ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Fuji Green Tea นะคะ ใช้มาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ เห็นไหมว่า อันนี้คือชอบจริงๆ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโลชั่นที่กลิ่นของชาเขียวนะคะ เป็นกลิ่นที่สดชื่น แต่ว่าจะเป็นชาเขียวที่เข้มข้นนิดนึงนะคะ ถ้าคนที่แบบเฮ้ยไม่ชอบอะไรที่เข้มข้น แล้วก็ไม่ชอบกลิ่นที่แบบของชาเขียวแรงๆนะ ก็อาจจะไม่ชอบตัวนี้ เวลาที่เราทาลงไปแล้วทำให้รู้สึกว่า เออ มันเย็น ตัวนี้ทาแล้วแบบเย็นนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้แหละแบบเหมาะมาก ทุกๆเช้าโบก็จะทาตัวนี้นะคะ ประมาณแปดปั๊มก็ซึมเร็วนะคะ ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะทำให้รู้สึกแบบสดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้นมาก่อนออกจากบ้านนะ ใส่เสื้อผ้าแล้วแบบ เออ มันยังคงความเย็นอยู่ แล้วมันจะช่วยทำให้เรารู้สึกดีอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ต้อง อาศัยอะไรที่เย็นๆจริงๆนะคะ ตัวนี้คือ Tea Tree Oil อันนี้เนี่ยมันจะเป็น oil เล็กๆนะคะ Tea Tree Oil บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่น แต่บางคนก็ถ้าชอบแนวสมุนไพรก็ อาจจะชอบนะคะ แต่กลิ่นเขาจะแรงนิดนึงนะ ต้องเข้าใจว่ามันเป็น oil สกัดเนาะ ตัวนี้นะคะ วิธีการที่เอามาใช้ของโบเนี่ย จะใช้ผสมเวลาโบทำ ดี ไอ วาย มาสก์นะคะ ตอนนี้โบมีมาสก์สูตรของโบเองเป็นสูตรที่ โบใช้นะคะ แล้วก็ใช้มาประมาณเกือบสองเดือนได้แล้ว เดี๋ยวว่างๆโบจะทำวิดีโอมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะว่า เออ มันเป็น มาสก์ตัวนี้เนี่ยใช้ช่วยในการกระชับรูขุมขน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ทำให้หน้าดูเนียนขึ้น แล้วก็ลดรอยจุดด่างดำได้ Tea Tree Oil มันจะมีคุณสมบัติในเรื่องการ ลดจุดด่างดำแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ วิธีการใช้โบก็แค่ทำมาสก์นะคะ เสร็จแล้วก็หยดไปประมาณ สามถึงสี่ หยดลงไปในมาสก์นะคะ ก็คนๆผสมหลังจากนั้นก็มาสก์ได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาประมาณ แปด ยูโรนะคะ ใช้ได้นานมาก คือเพราะว่าเราใช้แค่ครั้งเดียวก็ประมาณ สี่ หยดนะ มันไม่ได้เปลืองมากมาย ช่วงนี้โบติดใจเจลล้างหน้า Liquid Facial Soap นะคะสำหรับคนที่มีผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะของคลินิก เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ เวลาใช้ก็ง่ายๆก็คือปั๊มมา แล้วเวลาที่เราจะเดินทางนะคะ เขาก็สามารถที่จะปิดได้นะคะ มันก็จะหมุนไปทางนี้เนาะปิด แล้วก็หมุนเปิดอีกไปอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ชอบเพราะว่า มีช่วงที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแล้วก็มีสิวช่วงประจำเดือนมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีสิวมาสิวอักเสบบ้าง สิวผดบ้างนะคะ ประปรายโบก็เลยคิดว่าอืมใช้ลาโรโพเซปกติแล้วก็อาจจะมาเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นดูไหม เพราะว่าของคลินิกโบก็เคยใช้นะ เห็นมันวางอยู่ใกล้ๆกับลาโรโพเซแหละโบก็เลยเออเดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูไหม ก็ปรากฏว่าใช้เรารู้สึกสิวที่เรามีเนี่ยมันจะแห้ง แล้วก็มันจะขับหัวสิวออกมา โบก็เลยเฮ้ยดีจังเลย ต่างกับลาโรโปเซนิดนึง เพราะว่าลาโรโปเซเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันมากสักนิดนึง แต่ตัวนี้คือผสมค่อนไปทางมัน นั่นก็คือเขาจะไม่ทำให้ผิวผสมของโบตอนนี้มันรู้สึกว่ามันแห้งไปหลังจากล้างหน้าแล้วรู้สึกสดชื่น มันจะเย็นๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้พอล้างแล้วก็รู้สึกว่าเออหน้าเรามันเย็นแล้วก็หน้าสะอาดนะคะ ไม่แห้งตึง เนี่ยชอบมากๆต้องไปลองดู บริเวณตาเนี่ยโบมี สอง ตัวนะคะ คือ Eyeshadow ตัวนี้จะเป็นของ วาย เอส แอล ตัวนี้คือ Palette Couture Variation นะคะ โบเคยทำรีวิวแล้วก็สาธิตวิธีการทาไว้แล้วนะ ในอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ เดี๋ยวโบจะลิงก์ข้างล่างถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวมาลองเช็คกันนะคะ สีข้างในก็เป็นสี ที่ทาได้กับทุกคนนะคะ เป็นสีที่แบบ neutral แต่ว่านอกจาก neutral ของเขาก็ยังจะมีสีโทนบรอนซ์แล้วก็สีโทนพีชด้วยนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าวันไหนเราไม่ไม่ได้อยากแต่งแค่แบบเออธรรมดา neutral แล้วก็สามารถที่จะแต่งสไตล์ที่ให้มันมีสีสดใสเพิ่มอีกนิดนึงระดับหนึ่งได้ แต่ว่ายังคงความ เออเขาเรียกยังคงความ neutral อยู่ แล้วก็ยังดูแบบเออมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะโบแนะนำเลยเพราะว่า palette นี้นะซื้อแล้วคุ้มจริงๆ เนื้อสีเขานิ่มมากแล้วก็ blend ง่ายนะคะ โบเคยลอง swatch ดูของ Tom Ford แล้วก็มาเทียบกับของ YSL Palette นี้นะคะ พอๆกันคือความนิ่มแล้วก็ความติดทนนานพอๆกันนะคะ มาสคาร่าที่ใช้บ่อยจริงๆ แล้วก็ใช้มาเนิ่นนานแล้วติดใจมาก ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ของ Dior Show Iconic Overcurl Mascara ตัวนี้ยิ่งแห้งยิ่งแบบติดทนนาน เขาไม่ได้บอกว่ากันน้ำแต่ว่ามันกันเหงื่อนะคะ จะไม่ไหลย้อยระหว่างวัน อันนี้โบรับประกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลง primer อะไรก็ตามนะ ตัวนี้นี่คือใช้แล้วไม่ผิดหวัง แล้วมันจะเพิ่มความหนาของขนตาแล้วก็ความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้โบก็ใช้มา เป็นคนที่ขี้เกียจติดขนตาปลอมแล้วก็ไม่ใช่มือโปรด้วยติดก็ไม่เก่งนะ บางครั้งก็แบบกระเด้งหน้ากระเด้งหลัง ก็เลยต้องอาศัยพวกมาสคาร่าที่มันทำให้ขนตาหนาๆนะ จะได้ดูเหมือนแบบเออฉันติดขนตาปลอม คอนซีลเลอร์ที่ประทับใจแล้วก็ใช้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ตัวนี้นั่นก็คือ Urban Decay Naked Skin นะคะ ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์สี Neutral นะคะ Medium Light ก็จะเป็นสีที่กลางๆหน่อย เป็นสีเบจๆหน่อย สามารถที่จะใช้สำหรับคนที่ผิวปานกลางแบบโบนะคะ หรือว่าจะค่อนไปทางคล้ำก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยชอบตรงที่อีจิ้มจุ่มของเขาแหละเออมันพอดีพอดีมาก เวลาที่เราแต้มลงไปที่ใต้ตา แล้วก็ตรงสันจมูกอย่างเงี้ย แล้วก็เกลี่ยนะคะ มันเนียนแล้วมันเกลี่ยง่าย เวลาเกลี่ยเนี่ยโบจะใช้แปรงของ Real Technique มามาเกลี่ยนะคะ มันใช้ง่ายแล้วก็มันปกปิดดีด้วยนะคะ ก็ลืมตัว Maybelline Fit Me ไปเลยโบก็ใช้แต่ตัวนี้ตลอด <laughs> ติดใจมาก ไอเทมสุดท้ายนะคะที่จะพูดถึงเป็น cosmetic นั่นแหละ คือลิปสติกนะคะ เป็นสีที่โบทาตัวนี้จะเป็นสีแดงโทนส้ม ได้มาฟรีนะ มันแถมมากับมาสคาร่านะคะของ Lancôme แต่ว่าโบยังไม่ได้ใช้มาสคาร่าโบก็ใช้ลิปสติกก่อน ก็คือเป็นลิปสติกรุ่น Rouge in Love นะคะ รุ่นนี้มีหลายสีมากๆให้เลือก โบเคยลองสีหนึ่งแล้วตอนนั้นแบบไม่ค่อยชอบ โบก็เลยเออไม่ลองอีกเลย ก็ไม่ได้ลองลิปสติกของ Lancôme อีกเลยนะคะ แต่ว่าพอมาลองอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ประทับใจมาก ตัวนี้คือสี หนึ่งห้าเก้า บี นะคะ เป็นสีที่ทาได้กับทุกคนอะไม่ว่าจะขาวคล้ำหรือว่าจะผิวปานกลางแบบโบนะคะ ใช้ได้หมดเลยทำให้ดูสดใสเหมาะกับซัมเมอร์ตอนนี้ ที่สำคัญชอบตรงที่packaging เขา มันดูแบบสวยดีอะสีเงินเนาะ แล้วก็ที่สำคัญติดทนนาน ปกติจะทาสองครั้งคือตอนเช้าก่อนออกจากบ้านแล้วก็จะมีเติมระหว่างวันตอนกลางวันนะคะ พอเราดื่มน้ำหรือว่ากินอะไรแล้วเข้าไปอ่ะ มันก็ ไม่ลบเลือนนะ มันจะเหมือนเป็น tint เคลือบไว้ที่ริมฝีปาก คือมันไม่ลบ โบก็เลยหุยดีจังลิปสติกแบบนี้น่าจะมีไว้ให้ครอบครองไปดูกันนะคะ ดู favorite ส่วนอื่นกันบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำมะพร้าวของ UFC นะคะ ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าดื่มเป็นประจำทุกวันดีมาก ตัวนี้จะเป็นนำเข้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็นำเข้าจากเมืองไทยนี่แหละนะคะ ชอบมากๆนะคะ สามารถไปซื้อได้ รสชาติดีทีเดียวแล้วก็สะอาดนะคะ เขาไม่ผสมน้ำตาล ตัวนี้ดื่มเพื่อสุขภาพบำรุงผิวพรรณนะคะ ทุกวันดีมากๆเลย สุดท้ายและท้ายสุดก็คือกระเป๋านั่นเองนะคะ ตัวนี้คือของ TORY BURCH ที่โบเคยพูดไปในวิดีโอเปิดถุงช็อป TORY BURCH นั่นแหละ อุ๊ยมันน่ารักนะ ใช้แล้วไม่รู้มันติดใจใช้ตลอดเลย เป็นกระเป๋าที่โบรู้สึกว่ามันเหมาะกับทุกๆแฟชั่นจะใส่เสื้อผ้าอะไรก็เออเหมาะไปหมดเพราะว่าเสื้อผ้าของโบส่วนใหญ่ก็จะมีโทนขาวมาเกี่ยวข้องด้วยตลอดรองเท้าก็เหมือนกันนะคะโบก็เลยคิดว่าเฮ้ยกระเป๋าตัวนี้แล้วมันเหมาะมาก ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดง่ายใช่ว่าใช้บ่อยๆแล้วมันจะไม่เปื้อนนะ มันก็เปื้อนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มันก็มีเปื้อนบ้างนะคะ แต่ว่าโบก็ทำความสะอาดก็คือจะใช้ผ้าที่เขาทำความสะอาดพวกเครื่องหนังนะคะ เอามาเช็ดทำความสะอาดมันก็สะอาดเหมือนเดิมแล้วก็ดูสวยเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทราบข้อมูลตัวไหนเพิ่มเติมอยากจะให้รีวิวอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกมาได้นะจ๊ะ อย่าลืมเข้าไปทักเข้าไปคุยกันใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ของโบนะคะ จะลิงก์ไว้ข้างล่างเสมอค่ะช่วงนี้นะโบก็มีการเขียนบล็อกบ้าง แล้วก็จะมีการอัปเดตบล็อกบ้าง ใครที่ชอบอ่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ที่บล็อกของโบนะจ๊ะ ดับเบิลยู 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 ดอท misspeony ดอท bloggang ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ คล้ายๆกับสมัยก่อนที่เขาจะไม่ใส่รองเท้าสูงมาก แล้วก็จะเป็นส้นประมาณนี้ โบจะ